ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็ มาเจอกันอีกครั้งหนึงครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับที่ยังพอขายได้นะครับเออพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับ ก็มีรถใหม่เข้ามาแถมสองคันนะครับเป็น แอล สี่สิบ ทั้งสองคันนะครับอ่ารถสดๆใหม่ๆเลยเป็นรถปีหกหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะป้าไปพออ่าครับผม ก็ในส่วนของคันแรกนะครับก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้เป็นตัว ดี ที เนาะครับเนาะอ่าครับคันนี้เป็นตัว ดี ที นี่คันตีใส่ต่อสิ่งมานะอ่ามีเก็บสีใบดันนะ นะครับแล้วก็ขาหลังอันน่ะส่วนจุดอื่นก็เป็นสีเดิมหมดนะครับสีล้อเป็นสีเดิมหมดนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมเช็คเบื้องต้นละชั่วโมงทำงานอยู่ที่พันเจ็ดร้อยชั่วโมงอ่าครับเครื่องดีอยู่นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับระบบไฮดรอลิกเนี่ยก็ใช้งานได้หมดอ่าครบหมดนะครับ คันนี้ก็เช็คความใจนะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับก็ผ่านพวนจ้างเฮ้อนะครับตั้งราคาไว้ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า คันนี้ก็เช็คความใจนะครับ อ่ารถเป็นรถเป็นรถปีหกหนึ่งนะครับผมอ่ารถปีหกหนึ่งนี่ครับ คันนี้งามดีนะครับ ตอนโค้งนอนข้างนี้ไม่เคยตัดนะครับ ท้ายสวยงามแห้งดีนะครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่ฮื้อนะครับยางหลังก็ ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องมากครบหมดนะครับอ่าคันนี้ คันแรกนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอ่าครับผม ส่วนคันถัดไปนะครับคันถัดไปกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็นี่เป็นตัว ดี ที เช่นกันนะครับปีหกหนึ่งนะครับก็นี่สีเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมทั้งคันเนาะอ่ายางหน้าเปลี่ยนฮือใหม่นะครับก็มีเช็คหัวซึมอย่างฮือหมดละอ่าห้องโดยสารสีงามอยู่นะครับ ยางหลังก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นี่ก็ ชั่วโมงทำงาน ประมาณพันชั่วโมงต้นๆนะครับเครื่องที่สตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับอ่า น้ำมันเครื่อง กองอย่างเปลี่ยนเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับเช็คความใช้งานนะครับระบบไฮดรอลิกดีนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับอ่ารอบเดินนิ่งๆเลยอ่าครับผมก็นี่เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ อ่ามีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับในส่วนของใบด้านหน้าแล้วก็ผ่านพ้นจ้างนะครับเปิดราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท้ายก็สวยแห้งเดิมนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นใบดันหน้ากับผานพรวนตาจ้างนะครับมาครบหมดนะครับงามอยู่ครับรถพร้อมใจนะครับ อ่าก็จะมีในส่วนของเล่มทะเบียนแล้วก็ชุดโอนเฮือนะครับผมอ่ารถทุกคันของทางร้านก็จะมีเล่มแล้วก็ชุดโอนเฮือนะครับ อ่า ร้านก็จะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวัน เสาร์นะครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็มาห้องกันได้อ่าครับผมก็นี่ยังอยู่นะครับอ่าคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้ปีหกสิบนะครับชั่วโมงทำงานประมาณ ปัน ปันชั่วโมงต้นๆเนี่ยนะครับอ่าเก็บงานเรียบร้อยนะครับเช็คความใจงานไทยสวยแห้งดีนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับคันนี้มีใบดันหน้าก็ผ่านพ้นจ้างนะครับ คันนี้เปิดราคาไป สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีหกสิบอ่าเช็คคือปลอมใจละอ่าครับผมงาม อ่าครับ การถัดไปก็เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดก็นี่เป็นตัว ดี ที นะครับอ่าก็นี่เป็นตัว ดี ที ก็นี่เป็นปีหกหนึ่งนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นเนาะครับเนาะก็จะมีในส่วนของใบด้านหน้าก็ผ่านพ้นจ้างเช่นกันนะครับห้องโดยสารสีสันเดิมอย่างดีสี่เส้นนะครับอ่าครับท้ายสวยแห้งเดิมนะครับนี่ก็เปิดราคาไว้ที่อ่า สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีหกสิบอ่าเช็คพร้อมใช้งานเช่นกันนะครับ อ่าครับคันถัดไปนะครับก็จะเป็นเอ่อในส่วนของ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้เป็นคานโก่งหรือว่าเป็นคานบนนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับคันนี้ปีห้าเจ็ดนะครับชั่วโมงทำงาน พันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับสีสันเดิมทั้งคันนะครับผมอ่าคันนี้อ่าอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับก็จะมีในส่วนของอ่าใบดันกับผานพวนจ้างนะครับก็ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทส่วนกันนี่ แอล สามหกศูนย์แปด เอ้ย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอ่าปีหกสี่นะครับอุปกรณ์ใบดันนะนะครับแล้วก็อ่าผ่านพวนจ้างนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนกันนี่ แอล สามหกศูนย์แปด กันนี่เป็นตัว ดี ที นะครับปีห้าสามอ่าเช็คพร้อมใจอ่าครับอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันครับกันนี่ สองแสน ปรับราคาลงละ สองแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทอ่าครับผมอ่าวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ